สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสมัครแอป Fingo นะครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ แนะนำนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จะมีโปรไฟล์คนที่แนะนำเรามานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ จะมีคำว่าเข้าร่วมตอนนี้ คลิกเลยครับ แล้วก็คลิกคำว่าสมัครครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นธงชาติไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ มือถือเราได้เลยครับ ตรงนี้ 66 แทนเลข 0 นะครับ ก็ใส่เบอร์ที่เหลือได้เลย 061 ก็ใส่ 61 นะครับ 979 3978 นะครับ ทีนี้เนี่ย บรรทัดที่ 2 จะมีคำว่าส่งใช่ไหมครับ เรากดคำว่าส่งนะครับ ก็จะมี รหัส OTP นะครับ เด้งเข้ามาทาง SMS นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ 975702 ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ กำหนดรหัสผ่านของเราเองนะครับ ที่เราจำได้นะครับ หลังจากนั้น ก็กดคำว่าสมัครนะครับ
Fingo.
เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้อง มาโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็ไปที่ App Store นะครับ เข้ามาคำว่า Fingo นะครับ นี่เลย หลังจากที่ โหลดแอป Fingo เข้ามาแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้ามาตั้งค่านะครับ พื้นที่ใช้งานของแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็ตั้งค่าภาษานะครับ ให้เข้ามาที่บัญชีของฉันนะครับ ด้านขวาล่างนะครับ บัญชีของฉันนะครับผมเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะมี คำว่าสถานีในประเทศที่ใช้งานนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ กดตกลงแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค นะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นขั้นตอนในการสมัคร นะครับ เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราสามารถช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ตามหมวดหมู่นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการ อัปเกรด ID นะครับ เพื่อรับรายได้นะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ตรงคำว่ารายได้ของฉันนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จะมีคำว่าอัปเกรด Preferred Shopper นะครับปลดล็อกโครงสร้างรายได้ อัปเดตก็คือกดเข้าไปเลยครับ วิธีการอัปเดตนะครับ Fingo จะให้ซื้อนะครับสินค้าในราคา 1,599 บาทนะครับ ให้เลือกชุดของขวัญครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเค เนี่ยครับ มันจะมีชุดของขวัญ ให้เราซื้อได้เนี่ยมี ประมาณมีทั้งหมด 9 ชุดนะครับ เราสามารถเลือกได้ ตามใจชอบเลยนะครับ ลองดูว่าสินค้าตัวไหนเหมาะกับเรานะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็น ชุดมีดสแตนเลสแล้วกันนะครับ ก็กดคำว่าเลือกนะครับ กดคำว่าเลือกก็จะขึ้นราคาขึ้นมาเลย 1,599 นะครับ อันนี้เป็นชุดอัปเกรดนะครับ เราก็กดไปที่ชัวร์ ไปที่ชัวร์เสร็จปุ๊บก็กดคำว่าซื้อตอนนี้ข้างล่างเนี่ยครับ โอเค มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่เราต้องใส่ ที่อยู่นะครับ ที่จะ ให้ทาง Fingo เนี่ยจัดส่ง สินค้าไปตามที่อยู่เรา ก็คือตรงด้านบนจะมีคำว่าเพิ่มที่ อยู่รับสินค้าแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ข้างล่างนะครับ เขียนว่าเพิ่มที่อยู่รับผู้รับกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทย ครบถ้วนแล้วเราก็กดบันทึกนะครับผม ก็กดตกลงนะครับ ตรงนี้นะครับเรา อย่าลืมติ๊กตรงกลมๆตรงคำว่า set at receive at นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จะเข้าไปยังในระบบนะครับ เวลาเราสั่งของครั้งถัดไปเนี่ย ระบบก็จะดึงที่อยู่ตรงนี้เป็นที่อยู่ ที่จัดส่งของเราเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดคำว่าส่งนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ วิธีการชำระเงินก็ ให้กดคำว่า online banking นะครับ โอเค กดคำว่า online banking แล้วกดคำว่า pay นะครับ pay ข้างล่าง โอเค พอกดบันทึกแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้ มาหน้าที่เราต้องชำระเงินนะครับ โดยวิธีการโอนเงินนะครับ เราก็สามารถ กดคัดลอกนะครับ หมายเลขบัญชีด้านบนตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นเราก็เข้าแอปพลิเคชันนะครับ โอนเงินนะครับ ทำการโอนเงินนะครับ ตามหมายเลขบัญชีนะครับ บริษัท Fingo Thailand นะครับผม พอเราโอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จนะครับ ตรงปุ่มสีแดงนะครับ กดได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดสลิปนะครับ ตรงรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ อัปโหลดสลิปแล้วก็กดคำว่าสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นก็รอรับสินค้าได้เลย 1-2 วันนะครับ ทางบริษัทจัดส่งโดยเคอรี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ